ด้วยเถิด อิติ สุกโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ เอหิ ปัทวี ภุมมา พุทธะ เทวาขมามิหัง กำหนดในใจลึกๆยาวๆ สาธุสาธุสาธุสักขีกาเมจรูเปสิริสิขะลาตาเตจันตาลิเก วิมาเนทีเปละเท จักข้าเมเคหะวัตถุมหิเหเต ผมมาเจียนตุเทวายกตาติสตาสันติเกยังมุนิวะละจนังสาทโวเม สุนันโต ธรรมสวนกาโลอะยัมปตันตาธรรมสวนกาโลอะยัมปตันตา โอมนะโมเมพุทธคามาเทวะธรรมคามาเทวะสังฆคามาเทวะบิดามารดาปุตตะคมาเววะ เอหิเอหิ มมา วะอินทา มหาพรหมา เทวะข้าพเจ้าณบัดนี้ ครูบาอาจารย์ หลาย ขออัญเชิญบารมีเทพทั้งหลายท่านจงลงมานะ ขมาข้าพเจ้านี้ เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลในการไหว้ครูในวันนี้ต่อลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งปวง ให้เกิดเป็นสวัสดิมงคลเวรกรรมทั้งหลายที่ก่อเกิดด้วยกายกรรมและมโนกรรมและวจีกรรมข้าพเจ้าในฐานะครูบาอาจารย์ของศิษย์ทั้งหลายและผู้ร่วมงานในพิธีนี้ขออัญเชิญท่านทั้งหลายตั้งแต่มหาพรหมมหาพจน์มหาอินทร์ทั้งหลายมหาฤาษีทั้งหลายสัพพะฤาษีทั้งหลายทั้ง108 ตน อีกทั้งเทพเทวาทั้งมวลอัญเชิญท่านทั้งหลายไม่ว่าดาวอาทิตย์ พระเสาร์พระราหูพระเกศ ขออัญเชิญท่านทั้งหลายลงมา เป็น มาของลูกข้าพเจ้าทั้งปวง และได้โปรดอโหสิกรรมทั้งปวงด้วยการนับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพตัโมพุทายะสัพ พังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ติยปิ ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ติยปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานัง สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะอายุวันนะสุขะพลังเตชะสุเนวะหัวจะนาวิเว